นักธุรกิจหลาย ๆ คนนะคะ กระโดดเข้ามาทำออนไลน์กันเยอะมาก ๆ ค่ะ แต่นักธุรกิจหลาย ๆ คนอีกเช่นเดียวกันนะคะ เขาไม่รู้สิ่งที่เขาจะต้องตัดสินใจทั้งหมด 3 ข้อค่ะ แต่สิ่งที่ครูจะบอก 3 ข้อนี้นะคะ คุณรู้ไว้เถอะค่ะว่านักธุรกิจทุกคนน่ะเก่งกันทุกคนเลย สวยทุกคนเลย มีความรู้กันทุก ๆ คนเลยค่ะ แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ 3 ข้อนะคะ คือข้อแรกค่ะ เขายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะทำ personal brand แบบ 100%ค่ะ เขายังกักๆกลัวๆนะคะ ยังเอาสินค้าออกมาขาย เอามาโพสต์หรือว่าหากราฟิกสวยๆ หรือว่าหาคนเนี่ยมาถือสินค้าของเขาอยู่เลย เขายังไม่ได้ตัดสินใจเลยค่ะว่าเขาจะเป็น personal brand แบบ 100%ข้อที่ 2 นะคะ เขายังไม่ตัดสินใจในเรื่องของราคาค่ะ เขายังอยู่ในวงเวียนของการตัดราคากันอยู่เลยค่ะ เจ้านั้นถูกกว่า เจ้านี้ถูกกว่า ฉันจะตัดราคา ฉันจะเอาราคาไปแข่ง ฉันจะโอ้โห คือนักธุรกิจยังอยู่ในพฤติกรรมของการตัดราคากันอยู่นะคะ พอเขาเล่นเกมนี้นะคะ ธุรกิจของเขานะคะมีแต่จะพังลง เพราะว่าเขาไม่รู้ค่ะว่าการตัดราคานั้นคือเกมที่ง่ายมากๆ ใครๆก็เข้ามาได้ค่ะ แต่เขาไม่รู้นะคะว่าการสร้าง personal brand ที่แท้จริงมันคืออะไร ข้อที่ 3 ค่ะ การตัดสินใจอยู่ใกล้คนสำเร็จค่ะ นักธุรกิจหลาย ๆ คนนะคะ ยังเลือกที่จะยังอยู่กับสิ่งแวดล้อมเดิมๆนะคะ ยังไม่ได้ออกไปหาสังคมที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องที่เขาต้องการ ถ้าสมมติว่าครูแนะนำนะคะ คือการทำออนไลน์แบบ 100%เนี่ย คุณจะต้องไปอยู่กับผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการทำออนไลน์แบบ 100%ค่ะ บางคนนะคะไปอยู่ในสังคมที่เขายังทำงานออฟไลน์กันอยู่เลย ยังอยู่ในสังคมที่ทำการตลาดเก่าๆอยู่ ยังอยู่ในความเชื่อเก่าๆนะคะ ว่าเศรษฐกิจไม่ดีต้องดู 4P ต้องอะไรแบบนี้ คือมันยังอยู่ในวงจรเก่าๆอยู่เลย เขาจึงไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะคะ การที่คุณจะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะคะ คุณต้องตัดสินใจทั้งหมด 3 ข้อนี้ อย่าลืมนะคะ ลองเอาไปพิจารณาแล้วก็ไปทำกันดูค่ะ แล้วคุณจะได้สำเร็จในเรื่องของออนไลน์ในยุคนี้ คุณจะต้องเร็วแล้วก็ทันต่อเหตุการณ์ค่ะ